สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวอุนซันนะคะ เรามาเที่ยวมาเดินสะพานข้ามทะเลค่ะ ตอนนี้คนทุกคนดูนะคะข้างหลัง คนเริ่มเยอะแล้วนะคะ คนเริ่มเยอะแล้วอุ้ยมันโยกเยกโยกเยก คนเริ่มเยอะแล้วค่ะ ตอนนี้ประมาณ 10 โมงกว่า เกือบ 11 โมงแล้ว คนก็เริ่มมา โอ้มันน่ากลัว
집이
มันน่ากลัวค่ะ มันน่ากลัว มันน่ากลัว ว้ายว้ายโยกค่ะโยก โยกค่ะโยก โยกเยกโยกเยกอุ้ยน่ากลัวนะคะ น่ากลัวทุกคน อันนี้เดินถอยหลังนะคะเนี่ย ต้องมาดูฝั่งนี้ <laughs> ดูคนข้างหลัง เยอะ คนเริ่มมาแล้ว สวยค่ะสวย โอเค บรรยากาศดีมาก ให้ดูโดยรอบๆ สวยค่ะสวย แต่เริ่มจะเหนื่อยละ